คุณรู้ไหมคะว่านะคะคนขายดีกับคนขายไม่ดีนะคะสองกลุ่มนี้นะคะมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันจึงทำให้เขามีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่ะ กลุ่มคนขายดีค่ะ จะใช้เวลาในการแสวงหาลูกค้า หาวิธีการเพิ่มช่องทางใหม่ๆทำให้เขามีลูกค้าเพิ่มขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอสำหรับกลุ่มคนขายดีถ้าเขานะคะประสบความล้มเหลวจากการขาย เช่นถ้าเขารู้ว่าลูกค้าไม่ซื้อกับเขาครั้งนี้ เพราะอะไรนะคะเขาจะเอาเวลานะคะไปหาทางแก้ไขว่าต่อไปถ้าเขาเจอลูกค้าแบบนี้อีกเขาจะแก้ไขยังไงเขาจะทลายกำแพงในใจลูกค้าเหล่านี้ได้ยังไงเวลาเขามาเจอเขาเขาจะทำให้การขายของเขานะคะการผิดพลาดในครั้งถัดไปน้อยที่สุดหรือแทบจะไม่มีเลยนะคะเขาจะไม่มานั่งเสียเวลากับการบ่นการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่าทำไมเขาถึงล้มเหลวจากการขายครั้งนี้ทำไมเขาถึงพลาดจากการขายครั้งนี้เขาไม่เสียเวลาแม้แต่น้อยเลยนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะกลุ่มคนขายไม่ดีกลุ่มคนขายไม่ดีค่ะจะเอาเวลานะคะไปกับการบ่นการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่าสาเหตุที่เขาขายไม่ได้เพราะอะไรจากสาเหตุอะไรบ้างเขาก็จะไล่อธิบายให้คนเข้าใจให้หมดว่าสาเหตุที่เขาขายไม่ได้เพราะเขาไม่มีลูกค้าเนื่องจากว่าการตลาดหาลูกค้าเข้ามาบริษัทไม่ได้ยิงแอดโฆษณาไปน้อยไปหรือเหตุผลต่างๆนานาภาวะเศรษฐกิจลูกค้าตัดสินใจซื้อยากขึ้นเขาจะมีเหตุผลเข้ามาอธิบายสนับสนุนความคิดเขาเสมอกลุ่มของคนขายไม่ดีค่ะเป็นกลุ่มที่จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเร็วขนาดไหนแล้วไม่ว่าโลกจะเดินไปถึงไหนแล้วเขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนค่ะมันจึงมันจึงให้ผลลัพธ์คือเขาขายไม่ดีค่ะ ที่วันนี้ยกมาเทียบระหว่างกลุ่มคนขายดีกับกลุ่มคนขายไม่ดีค่ะอยากให้เราลอง checklist ตัวเองดูค่ะว่าเรานะคะอยู่ในกลุ่มไหนถ้าคำตอบค่ะว่าเราอยู่ในกลุ่มคนขายไม่ดีแล้วก็ยอดขายฉันก็ยังไม่ได้ถูกจัดว่าขายดีแล้วทำยังไงใจฉันอยากขายดีเราจะก้าวกระโดดข้ามมาอยู่ฝั่งคนขายดีได้ยังไงคำถามค่ะถ้าเรายังใช้วิธีการเดิมๆยังคิดแบบเดิมนะคะเอาคำตอบแบบไม่หลอกตัวเองนะคะแล้วนะคะผลลัพธ์เรามันจะทำให้เรานะคะข้ามมาอยู่ฝั่งคนขายดีไหมถ้าคำตอบคุณมีคำตอบว่าไม่ชัวร์หรือก็ไม่แน่ใจนั่นแสดงว่าวิธีการเดิมๆอาจจะไม่ได้ผลนะคะหรือขั้นตอนบางอย่างของเราอาจจะพลาดไปทำให้เราไม่สามารถที่จะขายดีได้เราอาจจะลืมคิดขั้นตอนสำคัญบางอย่างไปมันทำให้เราหลุดการขายไปอยากให้เราลองทบทวนตัวเองดูค่ะว่าเราจำเป็นต้องประสบความสำเร็จในงานด้านนี้หรือเปล่ายังจำเป็นต้องเดินในสายงานนี้หรือเปล่าหรือต้องอยู่รอดได้ด้วยยอดขายหรือเปล่าถ้าคำตอบมันตอบตัวคุณเองว่าใช่เราจำเป็นต้องทำเราจำเป็นต้องสำเร็จให้ได้ด้วยงานนี้ต้องอยู่รอดให้ได้ด้วยการทำยอดขายวันนี้ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องยอมเปลี่ยนบางอย่างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์บางอย่างกลับมาแล้วหรือเปล่าคะ จริงๆอยากจะบอกว่าถ้าทุกคนบอกตัวเองว่าใจฉันมันเอาวิธีการจริงๆแล้วที่จะทำให้เรากระโดดมาอยู่ฝั่งคนขายดีมันง่ายมากเลยค่ะถ้าใจมันสั่งว่าฉันเอาฉันลุยฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองแล้วนะอันดับแรกเลยนะคะคุณต้องยอมเปลี่ยน mindset ตัวเองก่อนการเปลี่ยน mindset มันคือการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิถีความคิดของคุณพอคุณยอมเปลี่ยน mindset แล้วนะคะวิธีการใหม่ๆมันจะเข้ามาหาคุณเองเพราะตาคุณเปิดหูคุณฟังแล้วนะคะมันจะทำให้คุณยอมรับทักษะความสามารถของคนอื่นมากขึ้นคุณจะเรียนรู้วิธีการใหม่ๆมากขึ้นใจคุณมันเปิดแล้วอะค่ะพอมันเปิดแล้วมันก็รับอะไรใหม่ๆได้มากขึ้นและขั้นตอนที่สองที่คุณต้องเริ่มทำต่อค่ะคุณต้อง move ตัวเองไปอยู่ใกล้คนขายดีค่ะการที่เราอยู่ใกล้คนแบบไหนมันจะทำให้เราซึมซับกลายเป็นคนแบบนั้นค่ะถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ใกล้คนสำเร็จมากขึ้นเราจะได้เรียนรู้วิธีการซึมซับเขาว่าเขาคิดกันยังไงเขาขายกันยังไงเขามีวิธีการยังไงที่มันจะทำให้เขาขายดีมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะว่าถ้าวันนี้คุณยอมเปลี่ยนตัวเองนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์บางอย่างกลับมาที่มันจะเป็นผลลัพธ์ที่จะส่งเสริมชีวิตคุณให้ก้าวหน้ามากขึ้นเติบโตในงานคุณมากขึ้นได้รายได้ผลลัพธ์มหาศาลเข้ามามากขึ้นและคนยอมรับในความรู้ความสามารถคุณมากขึ้นมันคุ้มค่ามากเลยนะคะกับการเปลี่ยนแปลงเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากจะก้าวข้ามมาอยู่ฝั่งคนขายดีค่ะฝากติดตามเทคนิคการขายดีๆได้ที่หน้าเพจโค้ชนุกขายดี secret ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ